หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา พระครูภาวนากิจจาทรนะครับ เจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้จะจูงสรีระสังขารนะครับ ของคุณพ่ออ่อนสา เกศงามนะครับ โยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับ โยมอยู่บ้านโพนแพงนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ และวัดบ่อชะเนงนะครับ ด้วยดีตลอดมานะครับ เสียชีวิตไปในวัย 84 ปีนะครับ เด้อ นะครับ ไปบำเพ็ญกุศลศพในบ้านนะครับ จากนั้นก็นะครับ คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ก็มารออยู่ที่หน้าหอแก้วนะครับ แล้วก็จูงศพคุณโยมมาเรื่อยๆ นะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นคณะสงฆ์นะครับ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงตาเป็นประมุขประธานเองนะครับ ปกติพระเดชพระคุณหลวงตาจะนั่งรถกอล์ฟนะครับ แต่วันนี้เมตตานะครับ ลงมาจูงศพของคุณโยมเองเลยนะครับ ถัดจากครูบาอาจารย์ไปก็จะเป็นแม่ขาวแม่ชีนะครับ แล้วก็เป็นรถนะครับ ขบวนรถนะครับ ที่นำเอาสรีระร่างกายของคุณโยมนะครับ คุณพ่ออ่อนสา เกศงามนะครับ มุ่งหน้าไปที่เชิงตะกอนนะครับ ฌาปนสถานของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตรงปราสาทธรรมสังเวชนะครับ เด้อ วันนี้ฟ้าฝนชลทานะครับ โปรยปรายลงมานะครับ ตกไม่แรงนะครับ แต่ว่าตกพอให้ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นนะครับ เด้อ เป็นการสูญเสียนะครับ โยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับ เด้อ จากไปไม่กลับมานะครับ แต่ว่าคุณงามความดีของคุณพ่ออ่อนสา เกศงามนะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนา โดยเฉพาะวัดบ้านเก่าบ่อ และวัดบ่อชะเนงนะครับ ด้วยดีตลอดมานะครับ จนอายุถึง 84 ปีนะครับ ค่อยเสียชีวิตนะครับ วันนี้คณะสงฆ์นะครับ โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ แม่ขาวแม่ชีนะครับ และก็ญาติพี่น้องผู้มีความคุ้นเคยนะครับ ญาติโยมต่างๆ มาส่งสรีระสังขารอัตภาพร่างกายของคุณโยมนะครับ คุณพ่ออ่อนสา เกศงามนะครับ เดินไปเรื่อยๆ นะครับ เหลือระยะทางก็ประมาณ 200 เมตรนะครับ 300 เมตรนะครับ ไปที่นะครับ เมรุชั่วคราวนะครับ ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตรงใกล้ๆ กับปราสาทธรรมสังเวชนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอ เอา หยุดการบรรยาย แล้วก็จะเดินตามปกติไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
เชือกยาวปานนี้ขอซะเด้อวะ พอได้ไปล่ามงัวเนี่ยจักหน่อย
ไม่เจอครับ มีรถคัน
ถือร่มตา ไปโลด ไปเลย กี้ล่ะ
ตาเพิ่นย่างได้
อ้าว ค่อยเอาเข้ามาบัดนี้ อันนี้เอาออกไหม ฮะ ของเฮานี่บ่ เอา จัดเลย
ถอยหลังมาก่อน ครับ ถอย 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 ถอย
เออ คู่มื้อบ่อึดดอกน้ำหั่นพ่อใหญ่
แม่นอยู่
เออ
มา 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 ห่าง ห่าง
เอาขวดไปตั้งให้โลดก็ได้พ่อใหญ่
หักหมดเลย หักหมดเลย
เออ เอากระต่าหั่นออกล่ะ เออ เออ ทางอื่นจ้ะ เอาในปูกรอบ เอาละ ให้ปูกรอบนะ
ไป ได้แล้วพอดีแวะ
เสียงลำโพงมันอยู่ทางใดล่ะ มันคือดังดีวะ บัดจังซี่ <laughs> อ้าว พ่อออกเฮาก็ซอยกัน ซอยกันคนละสองมือเลยเด้อ คันมือเดียวยันบ่เพียงพอ <laughs> เนื่องจากว่า อันพ่อใหญ่จำแหละ เพิ่นพาเอาหีบ เพิ่นพาเอาอันโลงเย็นขึ้นผิดทาง <laughs> คันถืกอยู่แม่นบ่ เออ เอา พุทโธ ธัมโม สังโฆ เอาของที่มันสิตกลงก่อน <laughs> วัยรุ่น ใส่กันได้หนักได้ หีบเย็น โลงเย็นตั้งแต่โลงเย็นกันหนักแล้ว เอา อวยหัวขึ้นไปทางรถบัดนี้ เอาของออกได้ อวยหัวขึ้นไปทางรถ เอา พระคุณเจ้ายับออกขนาด พอออกเพิ่นโยม ให้เพิ่นจมขนาด เพิ่นสิบ่สะดวก เอายกออกมา ยกออกมาให้วิดรถ แล้วก็อวยทั้งหัวหีบเข้าไปทางรถ ยกขึ้นก่อน ยกขึ้นให้มันหวิดร่อง เออ เอาไว้ทั้งหัวไปบาดนี้ เอารถ เออ ซอยกันหลายคนหลายได้ ยกให้หวิดล้อ ระวังมือพระคุณเจ้า <laughs> ระวังมือ ระวังมือ <laughs> ยกอยู่ <laughs> บ่ทันขึ้น ใจเย็นๆ มันสิหนีบมือกัน อย่าปล่อยเด้ ยกขึ้นไปให้มันอยู่ ล้อมันอยู่ท้ายรถก่อน ว้า เดี๋ยว เดี๋ยว พุทโธ ธัมโม สังโฆ โอ้ ล้อบ่ต้องเอาขึ้นมาทางหลังนี่
ล้อมันล็อกไว้
โอ้ ให้ล้อมันล็อก สงสัยว่าเจ้าของร้านจะได้เปลี่ยนรถคันใหม่แล้วนะ มันสั้นไป เอาสี่ล้อกลางเลย <laughs> ซอยกันยก <laughs> คุณตาลงมา ปิดซะบัดนี้ ผูกเชือกคือเก่าเด้อ หีบมาเด้อ ผูกเชือกล็อกไว้คือเก่า เพิ่นให้เพิ่นเอาไปลงทางโรงครัว ไปทำการล้างหม่องใดก็ล้างทางหน้ามี ทางแจกอไผ่นี่มีสายยางอยู่เด้อ เอาเปิด เปิดฝา เออ เอาไปไว้ เอาไปไว้ทางพุ้น เฮ็ดแล้วดอกไม้ พุ้น เอาไปไว้ทางหลังพุ้น เออ ไปแบกเมือซั่น <laughs> บ่ โอ้ย ก็หั่นเด้ 587 ผู้ใดมาเขียนไว้คักไว้แน่แท้ล่ะ เอาดอกไม้มา นี่ นี่ ดอกไม้ นี่ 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 ดอกไม้ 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 เออ ดอกไม้ เอาขึ้นมาวางไว้ทางหน้านี่ เอาถุงหยังทางดำๆ แดงนี่ ถุงผ้าแล้วบอก เอาไปทางพุ้น เออ เอาไปทางพุ้นละ เออ นั่นน่ะ ทางพุ้น เอาเบิ่งนำพ่อเด้อ สิไปทำการฌาปนกัน ของใช้หม่องใดก็ นี่แหละ แจเคยเฮ็ดนี่แหละ คือ เออ หั่นละ มันมีห้อยดำๆ อยู่หั่น เออ บาย มีฮอดมีดเพิ่นน่ะ บ่มีแต่ผ้าว่าซั่น <laughs> โอ้ย นายพรานจั่งใดเปิดมีดบ่เป็น เออ ไป เอา นะ หลังจากแก้ผ้า ไปแก้ฝ้าย แก้หยังแล้ว เดี๋ยวนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงตา หดน้ำศพ เพิ่นว่าล้างหน้า บัดสุดท้าย ล้างอยู่บ่คะเนี่ย ธรรมดาประเพณีก็ล้างหน้าซะก่อน จั่งค่อยทำฌาปนกิจ พอออกเฮาก็เตรียมน้ำทิพย์ไว้ คือน้ำมะพร้าวเนี่ย น้ำมะพร้าวเตรียมไว้ให้หลวงตาครูบาอาจารย์เพิ่นได้ มีดเพิ่นมาผ่าบักพร้าวอยู่พี้ ผู้ใดเป็นผู้ผูกพ่อใหญ่แหล่ คือว่าผูกให้แก้ง่ายๆ ผูก เจ้าของผูกเจ้าของแก้บ่เป็นหยังดอกล่ะวะ <laughs> เนาะ เอา แก้ให้มันแล้ว ตัดให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปนิมนต์หลวงตารดน้ำบัดสุดท้าย ล้างหน้า จะได้เบิ่งเอา เอาละ ยับบอกให้หลวงตา ให้หลวงตาเข้าไปหดน้ำแล้ว ลูกหลานจั่งค่อยนำหลัง นิมนต์อาจารย์สมุไทย อยู่ทางใดล่ะ อุ้ย มันอยู่สาพุ้น เอา
ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ องค์เณรเด้อ ญาติโยมทั้งหลาย โบราณท่านให้เราท่านทั้งหลายมารดน้ำศพ <coughs> เพื่อจะได้ปลงธรรมสังเวช ความจริงการดูแล คนโบราณท่านสอน ต้องดูแลตั้งแต่ท่านยังไม่ตาย อาบน้ำอะไรต่างๆ ก็ตาม ดูแลทุกอย่าง แต่ว่าที่ว่าล้างหน้า ก็เพื่อที่จะให้พระภิกษุสามเณรปลงธรรมสังเวช และญาติแม่ชีก็ดี ญาติโยมทั้งหลายผู้เป็นลูกเป็นหลานปลงธรรมสังเวช ทุกชีวิตเกิดมาต้องเป็นอย่างนี้ มันจึงจะไม่เกิดความประมาท ก่อนถึงวาระเหมือนกันกับคุณพ่อใหญ่เนี่ย พ่อใหญ่สร้างสมบำรุงคุณงามความดีแล้วตามสมควรแล้ว ท่านก็จากไปดี เราท่านทั้งหลายก็คิดก็พิจารณา ทำบุญกุศลบำเพ็ญบารมีให้สมบูรณ์บริบูรณ์ วาระสุดท้ายของชีวิตทุกชีวิต วีซ่าหมดอายุ ทุกคนต้องเป็นเหมือนคุณพ่อใหญ่ ครูบาอาจารย์ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต ตัสสะ อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวายะธัมมิโน อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข สัพเพ สัตตา มะรันติ จะ มะริงสุ จะ มะริสสะเร ตะเถวะหัง มะริสสามิ นัตถิเม เอตถะ สังสโย
หลังจากหลวงตาได้ล้างหน้ารดน้ำศพ แล้วก็ต่อด้วยพระแทนคณะสงฆ์ นิมนต์ หรือจะเอาเฉพาะพระเถระนี่ก็พอ ต่อไปก็จะได้เป็นญาติโยม เอา ตัวแทน พอแล้ว พระเฮาพอแล้ว บัดนี้เชิญโยม บัดนี้ท่านประธานเพิ่นมา มาเอาน้ำไปให้ท่านประธาน <laughs> คุณพิมพิพา ทำหน้าที่ เอา สามเณร ยังมีสามเณรอยู่สามเณร มีแต่เณรน้อยเด้นี่ ยังบ่ทันใหญ่ <laughs> เณรน้อยบ่ทันได้ใหญ่ว่าซั่น เอาผู้ละหน่อยอย่าลงหลาย <laughs> จั่งบ่เปียกหลาย <laughs>
ดอกไม้จันทน์อันใหญ่
เอามา เอาพ่อออกลูกหลาน เอาดอกไม้จันทน์
ดอกใหญ่มีไหม ถวายพระเดชพระคุณ เอาดอกใหญ่ ถวายพระเดชพระคุณ
ถวายครูบาอาจารย์ ทั้งหมดละ ไป เอาไปให้แม่ชีนำ หาแม่ชีนำ ดอกไม้จันทน์ ได้เบิด <laughs> บ่คลำ <laughs> นั่นแหละเราบ่สงน้ำ อันนี้ลูกหลานก็กำลังสรงน้ำพ่อใหญ่เทื่อสุดท้าย เทื่อสุด เบิดแล้วบ่น้ำบักพร้าว มีแต่ยังอยู่สองหน่วยสามหน่วย เบิดแล้วบ่บักพร้าว น้ำบักพร้าว เบิดแล้วก็พอเด้อ เบิดแล้วก็บ่เป็นหยัง
วางไว้หาละ อาร์ตวางไว้เลย
วางไว้เลย เอาแล้วเนาะ
ไปเบิดแล้ว
แล้วแล้วก็นิมนต์พระเดชพระคุณ เอายับมาหม่ำ อย่าไปยืนแมะมันหลายเสาน่ะ มันหักคืออย่างนี้ มันแต่แมะมัน ติดปั๊บเลยได้หั่น <laughs> อันนิมนต์ครับ วางแล้วก็เดินตามพระเดชพระคุณออกข้างนอกเลยนะครับ ออกเป็นทาง จะออกทางซ้ายทางขวาก็ตามอัธยาศัย แต่มันออกไปได้ทางเดียวอยู่แล้วล่ะ <laughs> ออกได้ทางเดียวนะครับ แต่วางแล้วสิหนีไปทางอื่นก็บ่ได้นะ บ่มีทางออก <laughs> ทางซ้ายก็น้ำ ทางขวาก็น้ำ หลังจากพระคุณเจ้าเสร็จเรียบร้อย นิมนต์นะครับ พระคุณเจ้ายังเหลือเยอะอยู่ทางด้านหลัง นิมนต์นะครับ พระคุณเจ้า ที่อยู่ทางด้านหลัง หลังจากแม่ชีเป็นที่เรียบร้อย ก็จะต่อด้วยญาติโยม ก็อนุโมทนาขอจิตขอใจคุณโยมพี่วิภา บัวบุตร ว่าไงว่าลูกสาวแม่สมหญิง <laughs> เพิ่นมาให้กำลังใจครอบครัวลูกหลานคุณพ่อใหญ่สา พระคุณเจ้าวางแล้ว แม่ชีเข้าเฮ็ดจักแถว แม่ชีก็บ่หลายดอก หยิบมือหนึ่ง <laughs> ก็จั่งค่อยเข้าสองแถวก็ได้ เข้าทางขวาออกทางซ้าย เข้า มันแม่นบ่นะ ซ้ายขวาทางใดวะ <laughs> วนออกทางเดียวก็แล้วกัน <laughs> อย่าวนกลับคืน <laughs> มันจั่งสิบ่ชนกัน บ่หลายคนดอก วางปลงธรรมสังเวช ชีวิตอัตภาพร่างกายสังขารบัดสุดท้าย เกิดแล้วก็ดับ มิดอ้อยส้อยนะ เกิดถึงที่สุดแล้วก็สิ้น เมื่อดับแล้วก็สิ้นถึงที่สุด ก็หยุดหายใจ เมื่อหยุดหายใจ ภาษาบ้านเราก็เลยเรียกว่าตาย ธรรมดาอัตภาพร่างกายตาย แต่ตราบใดที่จิตยังมีกิเลสอยู่ มันก็จะต้องวนเวียนไปอยู่ในวัฏสงสารอยู่ ทำบุญไว้เยอะ บุญก็จะพาไป ทำบาปไว้ บาปก็พาไป สี่คนหาม สามคนแห่ มื้อนี้บ่ได้หาม แต่ว่าได้อยู่แห่ <laughs> สี่คนหามคือธาตุสี่ เพิ่นหามมาตั้งแต่มื้อเกิด จนฮอดมื้อสุดท้าย เพิ่นได้ย้ายจากไป สามคนแห่ <laughs> สี่คนหาม สามคนแห่นะ อ้าว แม่ชีจบแล้วก็เชิญญาติโยมต่อ มีคุณยายหนู <laughs> มีคุณยายหนูและพิมพิพา ภาวะ นั่น <laughs> บัวบุตร โอ้ย จะเป็นเว้ายาก <laughs> เว้าดูอยู่ ว่าบัดสิเว้า เว้ายาก ต่อด้วยญาติโยมพี่น้องก็เข้าทางเดียว วนออกทางเดียวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความสะดวกสบายในการวาง ดอกไม้จันทน์เพียงคารวะศพ ขอขมาบัดสุดท้าย กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม อันใดก็วางดอกไม้จันทน์ลงไปก็บอกกล่าว เพื่ออโหสิกรรมให้แก่กันและกัน และบ่ได้มีเวรมีภัยไปในสัมปรายภพ หรือว่าบ่ให้มีเวรมีภัยไปในภายภาคหน้า คนเฮาเกิดขึ้นมาก็มีความตายเป็นที่สุด สุดแท้แต่ว่าเมื่อมีชีวิตอยู่ เฮาได้สร้างคุณงามความดีอันใดเอาไว้ เฮาก็สิภูมิใจ แม้เฮาจากโลกนี้ไป ความดีก็ยังปรากฏอยู่นะ เฮาจากโลกนี้ไป เฮาก็ยังมีความดีติดสอยห้อยตามไปทุกสถานที่ ไม่มีที่กีดขวาง บ่มีที่กีดกั้นคุณงามความดี เพราะคุณงามความดีจะตามเราไปได้ทุกสถานที่ เหมือนกับน้ำแทรกซึมเข้าไปได้ทุกที่ มันบ่ได้ดินแก่นบ่ได้ น้ำก็ซึมเข้าได้คือเก่านะ ขี้ทรายแห้งๆ ว่าบ่มีน้ำ ไปบีบออกมายังมีน้ำ พี่น้องเอ้ย ความดีก็คือกันนะ